คำสั่งพื้นฐานก็ถือว่าเป็นคำสั่งที่สำคัญนะครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเราสามารถเอาคำสั่งพื้นฐานนี่แหละ ไปปรับใช้งานกับหน้างานหรือว่าสายงานของเราได้ อีกหนึ่งคำสั่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ นั่นก็คือคำสั่ง Polygon นะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเขียนรูปเหลี่ยม ใครที่เป็นสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์นะครับ สามารถดาวน์โหลดแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดนี้อยู่ในบทเรียนนะครับที่ สาม สามจุดหนึ่งเจ็ด Polygon นะครับ อยู่ในคอร์สเรียนของ AutoCAD สองพันยี่สิบหก นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้าห้องเรียน ซึ่งมีมากกว่า สิบสอง คอร์สเรียนให้เรียนก็สามารถสมัครได้นะครับ รายเดือนแค่ สามสิบห้า บาทนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิดีโอที่ผมทำให้เพื่อนๆน้องๆได้ลองฝึกกันนะครับ
รูปแบบการเขียนในส่วนของรูปหลายเหลี่ยม ถูกกำหนดโดยสมการที่ชื่อว่า inscribe นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่ายอดสัมผัสรัศมี เอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นพิมพ์ P O L กด Enter ครับ จากนั้นเราจะป้อนจำนวนด้านนะครับ ในที่นี้ผมเลือกใส่ สาม กด Enter ครับ คลิกจุดที่ต้องการสร้างนะครับ แล้วเลือก inscribe ครับ จากนั้นป้อนค่า ห้าสิบ เพื่อกำหนดค่ารัศมีครับ เรียบร้อยนะครับ ลองเลือกคำสั่ง Circle เพื่อตรวจสอบดูว่ารัศมี ห้าสิบ หรือว่ายอดสัมผัสรัศมีหมายถึงอะไร ทดลองพิมพ์ C นะครับ กด Enter ครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาแตะที่จุดกึ่งกลางนะครับ ป้อนค่า ห้าสิบ ครับ เห็นไหมครับ รัศมี ห้าสิบ รูปเหลี่ยมที่ถูกสร้างจะอยู่ภายใต้วงกลมที่มีรัศมี ห้าสิบ นะครับผม